สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำวุ้นฝอยทองสังขยาใบเตยค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำนะคะวุ้นฝอยทองกันก่อนค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 500 ml ตามด้วยผงวุ้นอยู่ที่ 2 ช้อนชาครึ่ง จากนั้นเราก็จะพักวุ้นให้อิ่มน้ำนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ส่วนผสมของวุ้นฝอยทองนะคะ ก็จะมีฝอยทองปริมาณตามชอบ ตามด้วยน้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ และอีกส่วนก็คือวุ้นสังขยาใบเตยค่ะ เราก็จะมีหางกะทิอยู่ที่ 350 ml ตามด้วยผงวุ้นนะคะอยู่ที่ 3 ช้อนชา พักไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวสังขยานะคะ จะมีไข่ไก่เบอร์ 1 ค่ะอยู่ที่ 3 ฟอง เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลโตนดนะคะ 150 กรัมค่ะ หัวกะทิ 125 ml ใบเตยนะคะสำหรับขยำค่ะ แล้วก็ขยำนะคะให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้ว ใส่น้ำใบเตยลงไปอยู่ที่ 100 ml ค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ พอเรากรองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำวุ้นฝอยทองนะคะ มาต้มค่ะ เราก็จะต้มด้วยไฟกลางนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าผงวุ้นของเราละลาย เมื่อผงวุ้นของเราละลายดีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 100 กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ นำฝอยทองนะคะใส่ถาดไว้ค่ะ แล้วก็นำวุ้นน้ำใสของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งถาดนะคะ ถาดที่แอดใช้นะคะ ประมาณ4 คูณ 4 นิ้วนะคะ จากนั้นพักทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำวุ้นสังขยาของเรามาตั้งไฟค่ะ ต้มให้ผงวุ้นของเราละลายให้หมดนะคะ เมื่อผงวุ้นของเราละลายดีแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลทรายละลาย จากนั้นเราก็จะใส่สังขยาใบเตยของเราลงไปค่ะ เราจะหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ ช่วงนี้ เสร็จแล้วเราก็นำสังขยาของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย คนให้ไข่สุกค่ะ เมื่อไข่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ก็ไข่สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ยกลงจากเตาได้เลย แล้วก็นำไปใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นฝอยทองของเราก็เริ่มเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะตักวุ้นสังขยาใบเตยของเราค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะใส่ให้เต็มถาดเลยนะคะ จากนั้นพักวุ้นให้เซตตัวประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นฝอยทองสังขยาใบเตยค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ วุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำ ตัววุ้นของเรานะคะ ชั้นไม่แยกออกจากกันค่ะ ทำกินง่ายๆกันเลยนะคะ วุ้นของเราจะไม่แข็งมากจนเกินไป และไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ